เจ้าของเขาซื้อเขามาให้เรามากินข้าวกันเลยครับ แล้วเป็นอย่างนั้นกินข้าวแบบ
แม่นหยัง
เขาก็ซื้อข้าวมาให้เนี่ย
ก็บ่อยาก กินผู้เดียวโลด
เอาว่างั้นคือว่าหิวข้าว
บ่อยากแล้วเศร้าแล้วอิ่มแล้ว
เจ้าของเป็นอีหยังเนี่ยเป็นหยังคือบ่คือเก่า
บ่ได้เป็นหยัง ข้าวแล้วก็บ่กินแล้วบ่อยากแล้ว
เจ้าของอยากได้เงินบ่เขาโอนให้ก็ได้แค่ 2,000แล้ว
บ่เอา
เอา เจ้าของเป็นหยังอ่ะ
บ่ได้เป็นหยังดอกอย่ามาใกล้
เอาเจ้าของคือเฮ็ดจังซี่เขาหักเจ้าของเด้ เขาป้อนเขาก็ได้มาแล้ว
บ่กินก็ยังว่าบ่กินเอาไปทิ่มให้หมาพุ่น เอาไปทิ่มให้หมาพุ่นบ่อยากแล้ว
เจ้าของคือบอกแนวนี้เขาเฮ็ดเพื่อเจ้าของทุกสิ่งทุกอย่างเลยอ่ะเขาเอาเจ้าของเด้อ
อย่ามากอด
เอา
อย่ากอดกอดเสานี่
เอา
กอดนี่กอด กอด มึงยินวะ อย่านำมาเด้อ
ของ
เธอเป็นหยัง
แมว
เป็นหยังล่ะ
เมื่อกี้มันถิ่มฉันไปแล้ว
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังฉันมีหมองดีฉันจะพาไปรับรองว่าถ้าเธอไปหมองนี้ผัวเธอต้องกลับมาหาเธอแน่นอน
อีติ
แมน
อุ้ยไม่ดีปะนั่นติ
แมน
อุ้ยพาฉันไปเนี่ยป้า
ไปกันเลย
ป้าป้าป้าเฝ้าไป
ไป
นี่บอมองนี่บอ
แมนศักดิ์สิทธิ์จริงไป
อุ้ยอุ้ย มีหมอก็เป็นพยานค่ะ
บ่ต้องเล่า กูฮู้กูเห็น มีปัญหาเกี่ยวกับความรักกันบ่
อุ้ยคือแม่นเด็แมวจ้าแม่นจ้า
เอา
เอาอีหยังค่ะ
แป้งผักขยา แป้งสายมู ใส่แล้วความรักรุ่งโรจน์การเงินรุ่งเรือง เอาไปใส่ไป
ใส่อันนี้แล้วผัวจะสิกลับมาเป็นบ่ค่ะ
กลับมา
อีหลีติ
เออ
แป้งผักขยาแป้งสายมูรับรองว่าใส่แล้วรักพุ่งงานรุ่งเงินปังปังปังแน่นอนอย่าลืมสนใจโทรสอบถามและโทรสั่งซื้อกับตัวแทนจัดจำหน่ายทั่วประเทศเด้อจ้า ผักขยา I am rich.